เรามาดูเรื่องของการเชื่อมโยงหน้าเว็บในเฟรมกันบ้างนะครับ เราลองมาดูส่วนของการทำงานนะครับ เมื่อเราแบ่งจอเป็นเฟรมนะครับ แล้วก็กำหนดลิงก์เพื่อที่จะเชื่อมต่อเว็บเพจอื่นๆนะครับ เราต้องระบุเฟรมที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ จากตัวอย่างนะครับในส่วนของลิงก์ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นการทำให้หน้าส่วนของ Main Frame หรือว่าหน้าส่วนของแสดงรายละเอียดนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามเว็บเพจที่เราได้ทำการลิงก์นะครับ ผมเลื่อนมานะครับในส่วนของต่างหูนะครับ จะเห็นได้ว่าที่ Status Bar ด้านล่างจะบอกว่าเป็นการลิงก์ไปยังหน้าเฟรมสี่นะครับ ลองคลิกดูครับ เห็นไหมครับว่าเฟรมที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ก็จะเปลี่ยนหน้าตาไป แต่สำหรับเฟรมหลักที่ยังอยู่ด้านบนและก็ด้านซ้ายนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่คือวิธีการเชื่อมโยงหน้าเว็บในเฟรมนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Dreamweaver แล้วก็ไปดูขั้นตอนการทำงานกันนะครับ กลับมาที่ Dreamweaver นะครับ ในส่วนของหน้าเว็บนั้นก็จะยังคงอยู่ลักษณะเดิมนะครับ แต่ว่าส่วนที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้นั้นก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ ผมเลือกในส่วนของต่างหูตรงนี้นะครับ ให้เป็นส่วนของลิงก์ที่เราจะทำการลิงก์นั่นเอง และก็ส่วนของเฟรมที่ผมจะทำการลิงก์ก็คือลิงก์ไปยังในส่วนของเฟรมสี่นะครับ เฟรมสี่จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกที่เฟรมสองนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับ คลิกที่ในส่วนของ Point to File ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกคลิกที่เฟรมสี่นะครับ ลองดูว่าในส่วนนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อผมกดที่ เอฟ สิบสอง นะครับ ทำการเซฟนะครับ refresh ครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาก็คือจะเป็นการลิงก์ไปยังหน้าเว็บเฟรมที่ซ้ำอยู่ที่เดิมนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปแก้ไขใน Dreamweaver นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อกี้เราไม่ได้ระบุในส่วนของ Target ตรงนี้นะครับ ว่าจะให้ไปแสดงผลที่ไหนนะครับ ดังนั้นในส่วนของการแสดงผลก็จะแสดงผลในเฟรมที่เราได้ทำการลิงก์นั่นเองนะครับ ดังนั้นในส่วนของ Target นี้สำคัญนะครับ ว่าจะเลือกแสดงที่ส่วนไหนนะครับสำหรับในส่วนของ Blank ก็จะเป็นการเปิดหน้าเว็บใหม่นะครับ ที่เชื่อมโยงในหน้าต่างเบราว์เซอร์ใหม่อีกหน้าต่างหนึ่ง Parent นะครับ เป็นการเปิดหน้าเว็บใหม่โดยเชื่อมโยงในหน้าต่างเบราว์เซอร์เดิมนะครับ Self นะครับ ก็จะเป็นการเปิดหน้าเว็บใหม่ที่เชื่อมโยงในเฟรมเดิมนะครับ เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ และก็ Top นั้นจะเป็นการเปิดหน้าเว็บใหม่ โดยเชื่อมโยงในหน้าต่างเบราว์เซอร์เดิมนะครับ แต่ว่าจะมีการจัดให้เต็มเฟรมนะครับ ส่วนรูปแบบที่เพิ่มเติมมาจากปกตินะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Main Frame นะครับ เป็นการแสดงหน้าเว็บเพจใหม่ในหน้าหลัก Left Frame นั้นก็จะแสดงซ้ายสุดนะครับ ก็คือเฟรมที่เรากำลังอยู่นะครับ แล้วก็ Top Frame จะเป็นบนสุดนะครับ ผมเลือกที่ Main Frame นะครับ แล้วก็กด เอฟ สิบสอง Save อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด เอฟ ห้า เพื่อ Refresh นะครับ แล้วก็ลองมาดูผลที่ได้นะครับ เลื่อนเมาส์นะครับ มาคลิกที่ต่างหู ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ Main Frame นั้นก็จะได้เปลี่ยนแปลงไปตามที่เราได้เลือกแล้วนะครับ ครับและในบทนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดการกับในส่วนของเฟรมนะครับสร้างขึ้นมาและก็ใช้งานนะครับเราก็จะเห็นประโยชน์ของเฟรมแล้วนะครับว่าจะทำให้เราสามารถที่จะคงสภาพในส่วนของ Object ที่เราไม่ต้องการให้เปลี่ยนแปลงทางด้านซ้ายมือนะครับทางด้านบน แต่ว่าส่วนที่ต้องการทำให้เปลี่ยนแปลงก็คือส่วนของ Main Frame นะครับหน้าเฟรมที่เราจะเปลี่ยนเป็นสินค้ารูปแบบประเภทต่างๆได้นะครับก็ลองนำเอาเฟรมไปใช้อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ